สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการพัฒนาเว็บไซต์เกมออนไลน์นะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมได้รับงานมานะครับก็เป็นงานจริงๆก็เป็นงานของผมเองนี่แหละนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเปิดเซิร์ฟเวอร์ FiveM อยู่นะครับก็ชื่อว่า Maya Town นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับ FiveM แนว อาร์ พี หรือว่า Role Play นะครับสวมบทบาทอย่างนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาเล่นได้ที่ประเทศของผมได้นะครับตอนนี้ก็เปิดอยู่นะครับก็วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าในการที่ผมเนี่ยจะพัฒนาเว็บไซต์เกมออนไลน์เนี่ยเราควรที่จะเริ่มต้นยังไงนะครับจริงๆหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับจริงๆเราก็สามารถใช้อะไรก็ได้ที่เราถนัดนะครับวันนี้ผมก็จะมาใช้เทคโนโลยีที่ผมถนัดให้ทุกคนดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็อันดับแรกนะครับในการที่ผมจะพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็ผมจะมาดูตัวอย่างก่อนนะครับก็จะเป็นตัวอย่างแบบพวกเกมออนไลน์เว็บไซต์อะไรเงี้ยอย่างเช่นตรงนี้เราจะทำเป็นเว็บ FiveM ใช่ไหมนะครับเราก็มาดูตัวอย่างเลยว่ามีเว็บไซต์ไหนบ้างที่เขาเนี่ยเออนะครับทำขึ้นมาพอจะเป็นตัวอย่างให้เราได้บ้างนะนะครับอย่างเช่นตรงนี้อ่ะผมเจอแล้วนะครับเปิดมาเจอพอดีเลยเราก็สามารถออกแบบได้เลยนะครับตามที่เราต้องการได้เลยเพราะว่างานนี้เป็นประเทศของผมเองนะครับผมก็ทำร่วมกับทีมของผมนะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยจะทำออกมาในรูปแบบลักษณะแบบไหนนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ reference ที่ผมจะใช้ในการดูนะฮะ โอเคอ่ะนะครับเดี๋ยวลองมาดูเพิ่มเติมนะว่าจะมีส่วนไหนอีกที่น่าสนใจนะครับโอเคเท่าที่ผมหามานะครับทุกคนก็คือน่าจะพอเป็นตัวอย่างได้บ้างนะนะครับสองเว็บนี้นะทีเนี้ยผมจะมาติดตั้ง Bootstrap ก่อนนะครับก็เว็บไซต์นี้ผมจะใช้เป็น Bootstrap ห้า นะครับในการพัฒนาขึ้นมาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเขียน ซี เอส เอส เองอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถใช้พวก Component ของ Bootstrap ได้เลยนะครับโอเคตอนนี้ผมสร้างตัวโปรเจกต์ของผมขึ้นมาแล้วนะครับ Maya Town นะฮะเดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ซี เอส เอส JavaScript นะครับแล้วก็ img นะฮะอ่ะเอาไว้เก็บนะครับแล้วก็ จะมีไฟล์อ่า index dot html นะครับผมโอเคตรงนี้ผมก็จะวางโครง เอช ที เอ็ม แอล มาเลยนะครับ title ผมจะเขียนว่า Maya Town Official นะฮะ โอเคนะครับทีเนี้ยเราก็ไปเอา Bootstrap มานะครับจริงๆก็สามารถ copy ซี ดี เอ็น ตรงนี้มาได้เลยนะครับผมอ่าเอาแบบง่ายๆเลยนะฮะ ก็ copy มา ปุ๊บนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาด้วย Live Server นะครับก็บอกไว้ก่อนนะวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มาสอนแต่ว่าจะมาทำให้ดูนะว่าหน้าตาเว็บไซต์ที่ผมพัฒนาเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะได้เฉพาะหน้าเว็บนะหรือว่าอาจจะทำหน้าอื่นๆเพิ่มเติมก็มาดูกันนะนะครับผมโอเค อ่า ทีนี้ผมจะไปที่ examples นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเอานะครับในส่วนของ headers ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งธีมของเว็บไซต์ของผมเนี่ยที่ผมคิดไว้นะ ก็คือจะเป็นสีม่วงๆประมาณเนี้ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะหาเมนูก่อนนะครับ ก็เอาเมนูประมาณไหนดีนะฮะ อ่า เป็นเมนู ผมคิดว่าเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ นะครับผม นี่นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ copy มานะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นสีดำดีกว่านะครับตัวนี้ อ่า ผมจะ copy header ตรงนี้มาเลย เอามาวางลงไปนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ เราจะได้มาแล้วเห็นไหมนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหน้าแรก อันนี้เป็นเกี่ยวกับนะฮะ ต่อไปก็คือจะเป็นติดต่อนะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ช่อง Search นี้ไม่ต้องมีนะครับ ลบออกไปเลย จากนั้นปุ่มนะครับ ก็ผมจะมี login นะครับ กับ อ่า เดี๋ยวผมเขียนว่าเข้าสู่ระบบแล้วกัน แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ โอเค แล้วก็ปุ่มเนี่ยผมจะเป็น primary นะฮะ กับตัวนี้ อ่า นี่นะครับ สมัครสมาชิกกับเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบนี้ผม เดี๋ยวสมัครสมาชิกผมเอาเป็นสี success ดูซิ อ่า สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมว่าผมน่าจะต้องมีเป็นโลโก้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า เดี๋ยวผมเอามาผิดตัวนะ เอาตัวนี้ดีกว่า อ่า นี่นะฮะ เอาตัวนี้มา จะเป็นคอนเทนเนอร์ของเจ้าตัวนี้ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีโลโก้ด้วยนะครับ โอเค โลโก้นี้เดี๋ยวผมไปเอามา อ่า เอามาใส่ไว้นะครับ โลโก้หนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้ฮะ จะเปลี่ยนเป็นหน้าแรกนะครับ index dot html แล้วก็เราจะใส่โลโก้ลงไปนะครับ img เข้าไปที่โฟลเดอร์ เอาโลโก้มาขนาดก็สักลองหกสิบ height หกสิบ อ่า โอเค โลโก้มายาแทลมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพื้นหลังนะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรงนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็น บี จี dark นะครับ โอเค สีดำนะ เดี๋ยวผมดูคลาสตรงนี้ก่อน บี จี dark text white นะฮะ ซึ่งจริงๆ ตรงเนี้ยมันน่าจะต้องอ่าย้ายคอนเทนเนอร์มาข้างในนะ ผมคิดว่านะครับ ก็คือเดี๋ยวผมน่าจะต้องตัดคอนเทนเนอร์เข้ามาแบบนี้นะฮะ อ่า เห็นป่ะ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็แค่สร้างนะครับตัว เดี๋ยวตัดคลาสตรงนี้มานะฮะ แล้วก็สร้าง div ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เราจะใช้เป็น nav แล้วกัน โอเค วางคลาสลงไป แล้วก็ตัด nav ตรงนี้มาวางไว้นะฮะ โอเค แค่นี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมปรับตรงนี้นิดนึง โอเค กด save ใหม่นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย อ่า รู้สึกว่าเหมือนกับตัว บี จี Dark เราจะต้องมาใช้กับ header ตรงนี้นะฮะ อ่า โอเค ได้แล้ว ทีนี้ก็ใช้เป็น text white นะครับ อ่า text white โอเค ตรงนี้เหมือนกับว่า link มันจะเป็น dark นะครับ เราจะลบออกไป อ่า โอเคนะครับ ลองเปลี่ยนเป็น link อ่า white ดูซิ ได้ไหม text dark นะฮะ ตรงนี้ลงลบออก โอเค อ่า นี่ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าแรก เกี่ยวกับเติมเงิน ติดต่อ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นเข้าสู่ระบบ นี่ก็เป็นสมัครสมาชิกนะฮะ หรืออาจจะเอาเป็นดาวน์โหลดก็ได้นะ ดาวน์โหลด เอ้ย เดี๋ยวดาวน์โหลดผมเอาไว้ตรงแบนเนอร์ตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค เข้าสู่ระบบ เอ่อ อาจจะเป็น secondary เข้าสู่ระบบสมัครสมาชิกนะ เอาเราเอา outline ออกไป ประมาณนี้นะครับ สมัครสมาชิกนี้เป็น success ดูสิ โอเค อ่ะ เราได้ในส่วนของ navigation bar มาแล้วนะครับ จากนั้นก็คือจะเป็น banner นะฮะ banner เราก็มาเอาจากตรงนี้เลย banner นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ product นะฮะ เพราะว่าเราสามารถใส่รูปภาพพื้นหลังได้นะครับ ก็ก๊อปมาเลย จะเป็นตัวนี้นะครับ position ตัวนี้ โอเค ก็มาวางด้านล่าง header นะครับ อ่า นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยต้องมีลบ margin ออก โอเค แล้วก็ margin ตรงนี้ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมี margin ตรงไหน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการพัฒนาเว็บไซต์ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่เฉพาะหน้าเว็บหรือว่าเป็นเทมเพลตเท่านั้นนะครับ ระบบอะไรเนี่ยยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ back end ของผมเนี่ยทำต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูกันว่ามีหน้าอะไรบ้างนะครับ โอเคนี่ฮะก็มาดูหน้าแรกกันเลยนะครับนี่ฮะอ่าหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ามีข้อความนะครับประมาณนี้เลย Maya Town Role Play ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maya Town สังคมเกมดีๆ กิจกรรมสนุกแอดมินดูแลดีขอให้สนุกกับการสวมบทบาทครับผมนะฮะ แล้วก็จะมี ไอ พี Server ตามนี้นะครับ มี Server Status มีอ่าบอกด้วยว่ามีคนออนไลน์ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยกี่คนนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวค่อยไปเชื่อมระบบกันอีกทีนึงนะครับ โอเค แล้วก็จะมีปุ่มให้ดาวน์โหลด FiveM นะครับ มีให้ดูกฎในประเทศนะครับผม อ่า นี่ฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ header ตามนี้เลยนะครับ เมนูก็จะมีโลโก้ Maya Town หน้าแรกเติมเงิน Discord เข้าสู่ระบบขอ whitelist ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ มาดูส่วนต่อไปครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของ Maya Town นะฮะ ก็คือผู้เล่นคุณภาพนะครับ อัปเดตระบบสม่ำเสมอ แอดมินดูแลดีนะครับ อ่า นี่ครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับที่ผมเนี่ยได้ร่วมงานกับมอโตพาซ่านะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะครับ ก็มอโตพาซ่าเนี่ยนะครับพาเพื่อนๆมาออกทริปในมายาทาวด้วยนะครับ ใครที่อยากรู้นะฮะก็สามารถเข้าไปดูในวิดีโอนี้ได้นะครับผม โอเค จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับว่าอ่าถ้าใครไม่เคยเล่น role play มาเนี่ยก็จะมีอธิบายนะครับว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ฮะเติบโตไปกับเรานะครับ ก็คือถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์นะครับ ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะมาทิ้งลิงก์ช่องทางการสตรีมของทุกคนได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเข้ามาให้ดู ก็นี่เลยนะครับ ทุกคนมาที่ Discord ของ Maya Town นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาที่ห้องนี้เลยฝากลิงก์สตรีมนะครับอ่าทุกคนก็มาทิ้งลิงก์นะครับช่องทางการสตรีมของทุกคนได้นะนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีเพื่อนๆนะครับมาทิ้งลิงก์นะครับการสตรีมไว้ให้นะครับโอเค แล้วผมเนี่ยก็จะเขียนไว้ในรายชื่อสตรีมเมอร์ให้นะครับ ก็คลิกมาเนี่ยเห็นไหมก็จะมีนะครับรายชื่อสตรีมเมอร์นะครับประจำประเทศมายาทาวนั่นเองนะครับผมอ่านี่ครับก็สามารถกดติดตามสตรีมเมอร์ที่ทุกคนต้องการได้นะครับ อย่างเช่นอ่าคุณ เอ็ม เอ็ม โฟร์ Life นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็สตรีมนะครับในอ่าประเทศอยู่นะครับผมนี่เป็นเจ้าประจำเลยเห็นไหมมีแก๊งด้วยอ่านะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับมาดูกันก็คือจะเป็นในส่วนของกาชาอ่านี่นะครับก็ในประเทศผมนะครับลูกละ สิบ บาทเพียงเท่านั้นนะครับก็จะมีโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับลุ้นรับ Trophy Truck แล้วก็ Osiris นะฮะอ่านี่ครับแจ๋วมากๆนะครับตามนี้เลยแล้วก็ในส่วนของการเติมเงินสะสมนะครับก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเติมเงินสะสมครบ ห้าพัน บาทนะครับการันตี อาร์ สามสิบสี่ ไปเลยนะครับนี่เป็นไงนะครับใครที่เป็นสายรถนะฮะบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับเออผมลืมบอกไปเลยว่าประเทศของผมเนี่ยก็คือจะเป็นเน้นไปเรื่องของเกี่ยวกับรถนะแล้วก็ community นะครับ role play อะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับก็ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาทำงานหาเงินเก็บเงินซื้อรถอะไรไปแข่งกันได้นะครับผมโอเคนะครับทีนี้ก็มาดูหน้าต่อไปนะครับจะเป็นหน้าเติมเงินนะก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็หน้าเข้าสู่ระบบนะครับก็สามารถเข้าสู่ระบบผ่าน Steam Discord อะไรแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ขอ whitelist เนี่ยก็จะมาที่ Discord นะครับโอเค ซึ่งก็ประมาณนี้นะหน้านะครับก็จะเห็นว่ามีไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะให้ Back End ของผมเนี่ยเอาไปทำต่อนะครับก็เทมเพลตหน้าเว็บเนี่ยประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็นี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นวิดีโอที่ผมมา Speed Coding นะครับในส่วนของเว็บไซต์ Maya Town นะครับก็คือจะเป็นเว็บไซต์ประเทศของผมเองนะครับซึ่งใครที่เล่น FiveM อยู่นะครับใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาเล่นในประเทศของผมได้นะครับก็อาจจะเจอผมนะผมก็เป็นทั้งแอดมินแล้วก็เป็นผู้เล่นนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวแอดมินกับผู้เล่นเนี่ยผมจะใช้แยกกันนะจะไม่ใช้ตัวเดียวกันนะครับโอเคยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใน Maya Town ครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ